สวัสดีครับ ตอนนี้ Rider World ได้ทำการอัปเดต Mask Rider ตัวใหม่มา ซึ่งก็คือ Mask Rider Kugha นะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ย ก็ตามนี้เลย ให้เรามาเริ่มที่ยิมนะครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเริ่มที่ไหน แต่ผมเริ่มที่ยิมแล้วกัน แล้วก็ออกมาทางขวา ตรงนี้ ตรงที่ทำ Blank Rider นะครับ แล้วก็หันไปทางซ้าย ก็จะเห็นประตูแง้มอยู่ ก็จะเจอ NPC ตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่าไกโดหรือไกโดไกโดนั่นแหละ NPC ตัวนี้เนี่ยจะให้ quest เราไปหาการ์ดของเขานะครับ ซึ่งการ์ดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ Forest มาทางนี้เลยครับ ไปที่ map ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็คือทางไป map ใหม่ พอมาถึงแล้วเนี่ยให้เราตรงมาเลยครับ ตรงมาจนสุดเลย เราก็จะเจอนี่ครับการ์ดของไกโด แล้วเราก็เอาไปคืนเขา แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราเอาการ์ดไปคืนไกโดเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงจะสามารถทำ quest ของ NPC ตัวนี้ได้ครับ NPC ตัวนี้ชื่อว่าโจนะครับ quest ของเขาก็คือให้เรามากำจัดลินสปิริตครับ ลินสปิริตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็นี่คือจุดเรียกลินสปิริตครับ ซึ่งวิธีการเรียกลินสปิริตเนี่ยจะใช้ item ที่ชื่อว่า Blank Stone นะครับจำนวน 8 ชิ้น เดี๋ยวผมเสกให้ดูเลย ผมมีอยู่ 16 นะนี่นะครับ ใช้ 8 ชิ้น แล้วพอเราจัดการกับลินสปิริตได้แล้วเนี่ย แล้วก็เอามาคุยกับโจนะครับ เพื่อที่จะได้ทำ quest ต่อไป quest ต่อไปก็คือของ NPC May ตัวนี้ครับ quest นี้เนี่ยเขาจะให้เราไปกำจัดชินกูลจำนวน 4 ตัว ซึ่งชินกูลเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ ชินกูลเนี่ยกำจัด 4 ตัวนะครับ พอเรากำจัดเสร็จปุ๊บ ให้เรามาคุยกับเมย์เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็กลับไปตรงไกโดใหม่ ผมจะเรียกไกโดไกโดนี่แหละ จำชื่อไม่ค่อยได้พอเรามาถึงตรงไกโดเสร็จปุ๊บ ให้เราเลยไกโดมาครับ ตรงนี้จะมี NPC ชื่อว่าลินอยู่ ให้เราคุยกับเขาครับ พอเราคุยกับเขาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ Mask Rider Kugha มาเรียบร้อย เท่านี้เองครับ ส่วนวิธีการอัปเกรดเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเขาอัปเกรดยังไงนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ